และแล้ววันนี้ก็ได้มาถึง วันที่เราจะได้เปิดตัวพรีเซนเตอร์ของ All New Corolla Altis S Sport เราเก็บกดกันมาประมาณ สาม เดือนได้ เพราะว่าเราไม่สามารถบอกใครได้เลย บอกใครก็ไม่ได้นะพูดจริงๆเวลาถาม ไม่วันนี้ไปงานอะไรอ่ะ เออเออรถยนต์น่ะ รถยนต์อะไร เออขอตัวกันนะ ก็ประมาณนั่นแหละ บอกใครไม่ได้เลยนะจะลงรูปอะไรก็ไม่ได้ คือมันตื่นเต้นอยู่ข้างในอ่ะตุบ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 และอยากจะบอกทุกคนมาก และบอกไม่ได้ บอกไม่ได้ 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 บอกไม่ได้นะ วันนี้ก็ได้บอกแล้วนะ ว่าผมไมค์ได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วนะ ดีใจไหมทุกคน All New Corolla Altis S Sport.